ครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง JORNNEE Channel นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับลำโพงEDIFIER QD35 นะครับ รูปร่างหน้าตาของกล่องก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ เพิ่งจัดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวลองแกะดูด้านในกันนะครับ อยากรู้ราคานะครับก็ inbox เข้ามาถามเอานะครับ inbox เข้ามาถามได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น QD35 นะครับให้กำลัง ไฟนะครับกำลังวัตต์ของตัวลำโพงนะครับอยู่ที่ 40 วัตต์ครับ ก็ข้างในนะครับก็จะมี ตัวลำโพง ครับแล้วก็ มี คู่มือนะครับแล้วก็ มีสติกเกอร์นะครับ อุปกรณ์ชาร์จครับพวกสายชาร์จแล้วก็ สาย USB เชื่อมนะครับ ต่อจากคอมพิวเตอร์นะครับผ้าเช็ดให้ด้วยหนึ่งผืนนะครับผม เฮ้ยคู่มือมีภาษาไทยด้วย นานๆทีจะเจอนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ มีคู่มือเป็นภาษาไทย ในที่ญี่ปุ่นนะครับไม่ค่อยมีนะครับหาได้น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเปิดตัวพระเอกของเรานะครับ ก็หน้าตาครับเป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็น ลำโพงบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถ เชื่อมต่อกับคอมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ แล้วก็อีก ข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือสามารถ ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย จะเชื่อม เป็นไวเลสหรือจะเชื่อมเป็นใช้สายนะครับถ้าใช้สายเชื่อมก็สามารถ ชาร์จได้ด้วยนะครับ สามารถชาร์จได้ทั้ง Type C แล้วก็ USB นะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วนะครับผมลองชาร์จดูแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ครับ ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวลองดู step ไฟกันก่อนนะครับ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนไฟได้เพิ่ม ความสว่างของแสงไฟได้ เปลี่ยนได้หลาย step แล้วก็ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนสีเราต้องคุมจากใน แอปพลิเคชันมันนะครับ อันนี้ต้องโหลดแอปมาแล้วก็ สามารถเลือกสีไฟตามที่เราต้องการได้ แล้วก็สามารถเลือก step ไฟตามที่เราต้องการได้จากใน ตัว แอปมือถือนะครับ ส่วนถ้า กับตัวเครื่องก็จะมีปุ่มกดให้นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นปุ่มกดที่เขา เซตไว้ ก็จะมี สีมี step คร่าวๆที่เขา เซตไว้บ้างนะครับ เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวลองไป ฟังเสียงกันดูนะครับ
DJ Man Remix. Throw your motherfucking hands up.
แล้วก็จะมี นาฬิกานะครับ นาฬิกาบอก ในเรื่องของเวลา ตัว ว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดอะไรนะครับ โหมดบลูทูธ โหมด เสียบสายต่อนะครับ เสียบสาย connect นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็น โหมดตัว USB ที่เชื่อมกับคอมนะครับ แล้วก็มีโลโก้อยู่ที่ ฝั่งขวานะครับ สำหรับการรีวิวนะครับก็คร่าวๆก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ